ห้ามให้โดนแม่นะ กีซีไม่ไม่ไม่
นี่ครับนี่ครับ
ไม่โกรธนะ ไม่โกรธนะ
นี่มันไต่มือได้ด้วย
นี่ดู
อุ้ยตด
อ๋อพอแล้วไปเก็บไปเร็วแกล้งมัน
อย่า อย่า
เด็กอะไรไม่กลัวเลยอ่ะ
ส
สวัส
วัสดีค่ะ
ดีครับ
วัน
วันนี้
นี้พบกับช่อง
กีตาสีตาทวินเบ
guitarsitar twins baby วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะคะ
คอ
จะปลูกผักอะไรบ้างลูก
คะน้าใช่ไหม
มีกวางตุ้ง มีผักบุ้งค่ะ แล้วก็มีฟักทองด้วย แต่ว่าดินที่เราตากเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปใส่อะไรอะลูก
ขี้แพ้
ขี้แพ้
งั้นเราไปเอาขี้แพะกันปะ
ลุยเลย เดี๋ยวน้องจะไปกวาดขี้แพ้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ใส่ผักกันนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
แม่มันไม่กิน
ไม่เป็นไรเอากวาดขี้แพะเลย
แม่
ได้อัน แล้วให้พี่เอาพี่เอาไป พี่เอาไปเทใส่ใส่บุ้งกี่แล้วก็เตรียมน้องซีส่งมาให้พี่เลย
อาหารแพะเต็มเลย
ครับอ่ะน้องพี่น้องซีส่งมาให้พี่เอาพี่ไปมา อ่ะพี่เอามารวมเลยลูก ไหนครับเทเลยรวมเลยครับ นี่เรากวาดทุกวันนะคะเราก็ได้อย่างนี้ นี่ ไป
นี่ครับ นอกจากเรามีขี้แพะแล้วเราก็ต้องมีฟางครับ
มีอะไรนะ
มีฟางครับ
โอเคเอาไปใส่ด้วยใช่ไหมเอาไปคุมใช่ไหมครับ งั้นหนูเอาไปด้วยนะครับ ครับไป
ไหววะเนี่ย ว้าวจุกแมน โอ้จะไหว
อีกอีกรอบหนึ่งหนึ่ง สองสาม โอ้เก่งมาก
ขึ้นแล้ว เราผมขนฟางไปนะครับ
ไป
ตีลบ เฮ้ยไป
พี่เปิ้ล เดี๋ยวเราจะเตรียมแปลงนะคะ ให้มันสวยงามนะคะ
ให้ทั่วเลยครับอันนี้ขี้แพะใช่ไหมครับ ผสมลงไปในแปลงเลยนะครับ เก่งครับ อ้าว
อืม
อ่าแล้วน้องน้องไปเกลี่ยแปลงเลยลูกผสมเลยค่ะ
นี่คือครับ
อ่าครับปล่อยเลยครับลูกเดี๋ยวเรา
นี่คือครับแม่
อ่าให้มันออกไปก่อนครับเดี๋ยวให้น้องน้องดูน้องก่อนเดี๋ยวดูน้อง ใช่น้องทำถูกแล้วลูก เก่งไหมคะแปลงก็จะเตรียมแปลงแบบนี้นะคะ อะไรลูก
กิ้งกือค่ะ
ไหน เอาไว้นั่นแหละ เอาไว้มันเป็นพวน
เหมือนจะตายแล้วนะคะ
ไหน ไม่ตาย มันม้วนตัว อ้าว แป้ง ทำแป้ง ขี้แพะมันก็จะผสมเข้าไปในดินของเราเนาะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะลูก
ความสุขปลูกได้
อ่า ไปเลย โอเค
จะปลูกแล้วนะครับ
แล้วต้องทำยังไง อันนี้กีตาร์ทำอะไรอยู่
ต้องขีดครับต้องขีด
ขีดยังไง อ๋อ ไม่ต้องลึกมากนะลูกนะ
เอ้ยเอ้ย
อ่าไป อันนี้คือเขาเรียกว่า อ่า ขีดเพื่อที่จะให้เวลาเราโรยเมล็ด ผักนะคะ มันก็จะเป็นระยะที่สวยงาม แล้วก็ไม่ถี่ไปหรือว่าไม่ห่างไปเวลามันงอกออกมา อ้าว
ดินมันหล่น
ไม่เป็นไร ขีดไปเลย อ่ะ ขีด ไป ขีดให้ครบสามแปลงเลยนะ
แปลงนี้คือกวางตุ้งดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยกัน
โรยเลยค่ะ น้องซีต้าจะเป็นคนปลูกนะคะทุกคน ปลูกตามรอยที่พี่ขีดไว้ให้ใช่ไหมคะ ระวังอ่ะเดี๋ยวแม่เทให้ทีละน้อยดีกว่าไหมอ่ะแบมือมาดีกว่า เดี๋ยวมันจะหก มือดีๆค่ะ เดี๋ยวร่วง โอเค อ่า โรยเลยค่ะ อ้าว มาขอเพิ่มนะคะ ไปต่อค่ะ เบาๆนะคะ ทีนี้เราก็จะกบเบาๆไม่ให้ดินหนาเกินไปทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนนะคะ ดูนะคะ กบเบาๆแบบนี้นะคะ กบไปแบบนี้นะคะ เบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุมไปด้วยฟางอีกรอบนึงนะคะ อ่ะกบให้ทั่วค่ะ ไอ้มุมนู้นกบให้ทั่วนะลูกนะ มดจะได้ไม่มาเอาไป จ้ะ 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 ไม่ต้องใส่ดินเยอะนะคะ ใส่นิดหน่อย เผื่อมันจะได้เม็ดมันจะได้งอก อืม เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะแปลงนี้พี่กีตาร์ พี่กีตาร์เอาฟางมาคุมค่ะ เตรียมคุมฟางนะคะ
เดี๋ยวผมจะฟังไม่คุ้มครับ
ไปเลยครับ
เพื่อ
เพื่ออะไรลูก
เพื่อจะทำให้เราน้ำจะให้ พืชอะชุ่มชื้น
อ๋อเหรอ โอเคงั้นให้ทั่วเลยไหนดูสิ โอเคไปไปเอามาคุมให้หมด
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองกระเทียมเจียวไปเลย เอาให้สวยเลยครับ ทำสวยๆลูกทำสวยๆอย่าให้มันเป็นก้อนต้องกระจายนะ ครับกระจาย อย่างนั้นแหละ กระจายให้ทั่วเลยเราจะได้รดน้ำกัน ไม่ต้องหนามากนะถ้าหนามากมันก็ผักมันก็จะงอกได้ลำบากใช่ไหมครับ โอ้มาเยอะเลย <laughs> อ่าพอแล้วทีนี้กระจายให้ทั่วเลยลูกทีนี้อันนั้นมันหนาไปนะลูกนะ กีกีให้มันแบบบางๆลูก กระจายกระจาย กระจายดียังโอเค เดี๋ยวเราจะปลูกอย่างอื่นต่อไปนะคะเดี๋ยวแปลงนู้นเราจะปลูกอะไรนะ ไปน้องซีปลูกเลย
กวางตุ้งเลยนะคะ
อันนั้นกวางตุ้งใบ จ้ะ งั้นเดี๋ยวเราจะปลูกให้ครบสามแปลงแล้วก็เดี๋ยวมารดน้ำกัน
เราขอลาไปก่อนนะครับ นี่ครับแปลงผักของเรา แล้วขอให้ทุกคนติดตามเราเยอะๆ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ
ที่ไหนครับ ที่ช่องอะไรคะ
ที่ ช่อง guitarsitar twins baby
วันนี้ก็ต้อง
ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
<laughs>
ฝากกดติดตามช่อง guitarsitar twins baby ด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
กิ้งกือครับ
ไม่เอา
นี่นี่
เฮ้ยอ่ะ
<laughs>
ห้ามให้โดนแม่นะ กีซีไม่ไม่ไม่
นี่ครับ นี่ครับ
แม่โกรธนะแม่โกรธนะ
นี่ มันไต่มือได้ด้วย
นี่ดู
อุ้ย ตด
อ๋อพอแล้วไปเก็บไปเร็ว
ยาก
แกล้งมัน
ยาก
เด็กอะไรไม่กลัวเลยอ่ะ